เฮียมึงก็ปลาอะไรคงตายงูยักษ์ป่ะกูว่างูยักษ์อนาคอนด้าอะไรน้อเอโน่หนีแล้วอะคุณตำรวจกูหนีแล้วอะชโลที่มีรัวตัวต้องไม่ต่ำกว่าเจ็ดเป็นโลอ่ะ ไอ้เหี้ยอาปาดูปลาก่อนจะลงไปจะลงไปว้ยพามักินกินหมูปลาโรมันก็เข้ามาโจมตีเอาไม่ต่าตุ้มตุ้มอยู่นั่นแหละเนาะป้าลาระวังงูป้าเอามาตุ้มสูงมากราู้สึกเหมือนว่าไม่หนูเห็นกูตรงนั้น อะไรอ,อะไรอยู่ตรงนั้นเราเห็นมือตรงนั้นจริงป่าวใช่ไหนตรงนั้นเห็นว่ามึงหลอกกูแล้วเนี่ยมันมันจมอยู่